สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราไปร้านชวาที่สำเพ็งมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูของที่ซื้อมาจากแล้วก็ไปร้าน central พระรามเก้าเดี๋ยวเราไปดูของที่ซื้อมาจากร้านชวากัน central ปิ่นเกล้าขอโทษที เดี๋ยวไปดูของที่ซื้อมาจากร้านชวากันก่อนเลยค่ะ กล่องใหญ่มาก เราซื้อมาชิ้นแรกไอศครีมโคน เราเลือกมาเป็น Glow in the Dark นะคะสีเรืองแสงค่ะ ด้านหลังนะคะนี่ด้านหลัง นี่นะคะก็จะเป็นด้านหลังค่ะเดี๋ยวดูชิ้นต่อ
รีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา
แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ
เรา เล่นเล่นอันนี้ดีกว่าขนมกระดาษขนมกระดาษ
ตัวนั้นอันนี้นะ จากทางด้านร้านชวานะคะ อืม วันนี้จะเป็นชาชวามิกับพี่หวายนะนี่ก็ชวากับพี่หวายนะคะทำด้วยกันนะ ชิ้นต่อไป นี่นะคะจะเป็น
ผมขอเอาโทรศัพท์มา
อืม
อ่า
เรียกว่าอะไรอะ ที่ตกแต่งผมนะ
มามามา
ลูกอมเดี๋ยวรีวิว
พี่หนิงมาเล่นด้วย
ผงเรืองแสงนะคะมีสีสะท้อนแสงแล้วเราเลือกมาเป็นผงเรืองแสงสีเขียวกับสีชมพูค่ะ อันนี้เจ็ดสิบกรัมนะคะ แล้วก็จะเป็นสลามนะคะ
นี่โทรศัพท์มาที่เราซื้อมาฝากนะคะ
สลามจิ๋วของพี่หวายนะคะสีสะท้อนสะท้อนแสงนะคะ
เราไม่รู้ว่าที่ไหน
ดูชิ้นต่อไปอันนี้นะคะจะเป็น คิตตี้ยืนบน ห่วงยางนะคะ ลมมากเลยนะคะเพื่อนๆ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ไม่แข็งนะคะนุ่มมากๆเลยนะเพื่อนๆมีลายเส้นของแท้มีแท็กนะคะทางด้านร้านชวานะคะเราไปดูชิ้นต่อไปกัน
บายค่ะ
Jumbo Peach นะคะของอีริกค่ะ นี่นะคะจะเป็น Jumbo Peach ของอีริกนะ นุ่มสโลมมากเลยนะคะ เราดูชิ้นต่อไป Jumbo Peach ต้องคู่กับ Mini Peach ใช่ไหมคะนี่จะเป็น Mini Peach นะคะของอีริกค่ะ อืมอีริกนะ เอ้ยขอโทษขอโทษขอประทานโทษจริงๆนะคะอันนี้ไม่ใช่ของอีริกค่ะเป็นของฮารายูช็อปนะคะ นี่ นี่นะคะฮารายูช็อปขอประทานโทษจริงๆนะของฮารายูช็อปนะคะนี่เป็นของฮารายูช็อปค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นของอีริกนะ นี่ นั่นคือเขียนว่าอีริก นุ่มสโลนะคะของแท้ด้วย สีเหลืองนะ ชิ้นต่อไปกันอันนี้ก็สีเหลืองนะคะแล้วก็จะเป็นนี่นะคะจะเป็นมินิสตรอเบอรี่ของไอบลูมนะคะอันนี้จะเป็นสีเข้มค่ะนุ่มสโลมา นะคะ แล้วก็จะเป็นมินิสตรอเบอรี่ของไอบูมอีกสีหนึ่งค่ะ สองสีเลย นุ่มสวมมากเหมือนกันนะคะ ดูชิ้นต่อไปกัน ชิ้นต่อไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเป็นนำบัตรทางด้านร้านชวานะคะ นี่ นำบัตร ถ้าเพื่อนๆต้องการดูนะคะ ไอ จี นี้ YouTube นี้ Facebook นี้ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นี้นะคะ นำบัตร เราดูของที่ซื้อมาจาก central พระรามเก้ากันเลยดีกว่า central ปิ่นเกล้าอีกแล้ว central ปิ่นเกล้านะคะไม่ใช่ central พระรามเก้าขอโทษทีค่ะ ชิ้นแรกนี่แบบอยากให้ดูเลย ที่เป็นลิงนะคะลิง เนี่ยลิงเราเล่นอยู่นะ เป็นลิงนะคะเรา ขอกล่องก่อนแป๊บนึง เนี่ยค่ะเป็นกล่องนะคะลิงลิงอันนี้เลยแล้วก็มีไก่ด้วยนะแต่เราซื้อลิงมาอย่างนึงก่อน ต่อไปก็จะเป็น ชิ้นต่อไปจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะมินิสตรอเบอรี่ของอีริกค่ะ ตัวจัมโบ้เราซื้อไม่ทันอ่ะหมดแล้ว มินิสตรอเบอรี่อีริกนะ เนี่ยอีริกโรมานะ ใช่ค่ะของอีริกนะของอีริก คนขายบอกนะคะว่าของอีริก ชิ้นต่อไปนี่ค่ะริงของอีริกเป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวไปชิ้นต่อไปกันค่ะนี่นะคะจะเป็นมินิแพนด้าเอ้ยจัม แพนด้าบันไซจัมโบ้นะคะ เริ่มสโลมา สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และ subscribe เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ